นำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าช.วิมลศิลป์
วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านี่ เคยชนะกันมาที่ดอนเมืองวันนั้น
ครับผม ใช่ครับ
ร้อยเท่าไหร่
120
แต่วันนี้ต่อให้เขานะวันนั้นเท่ากันนะ120เท่าแต่วันนี้เรา119 เขา120 ว่าเช้ามาเหยียบแต่ชั่งเป็นไงบ้าง
ใช่ ครับ ครับ เกินอยู่จุดสาม
จุด3ตอนนี้ผ่านเลยนะ
ผ่าน
ซ้อมอยู่กับเกียรติทรงฤทธิ์เหมือนเดิม
ครับ
กี่วันซ้อมมาเอา
ไฟนี้เดือนกว่าเลยครับ
เดือนกว่า
ครับผม
มาเพื่อศึกนี้โดยเฉพาะนะ
ครับผม
เราเป็นมวยประเภทยังไงฝีมือ
ฝีมือครับ
ซ้าย
ซ้าย
แต่ยอดศิลาที่เขาชกมาครั้งเขามีอะไรบ้างที่
ก็น้องมีหมัดนะ
มีหมัดเขามีลูกศอกใช่ไหม
ครับ ครับ
วันนั้นชนะได้ลูกเราวันนั้นแข้งซ้าย
ซ้าย
เบิ้ล
ครับ
เข้าเส้นชัยแต่วันนี้ต่อน้ำหนักปอนด์นะ
ครับ
ไม่รู้เป็นยังไงนะแล้วเราน้ำหนักบ่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ปล่อย60นะ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
19
อายุ19นะผลงานล่าสุดก็คือชกกับเขามาใช่ไหม
ครับ ครับ
ชนะเขามาแล้วก่อนนั้นใน2ไฟเป็นไง ที่อตกไหม
ก็ ชนะลูกขวัญ
ที่
ได้แชมป์
อตกนะ
ครับ
แล้วก็มาชนะยอดศิลา
ใช่
แล้วอีกไฟโน้นเป็นไง
ไฟก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้พี่ฉัตรพล
อ๋อแพ้จากไฟมาสองไฟหลังนี่ร้อยเท่าไหร่ชก
ก็120
120แต่วันนี้โลลงมาหน่อยนึง
ครับ ครับ
คุมกี่โลเนี่ย
ก็4 โลกว่า
ประมาณสบายๆนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีผมโอเคโชคดีครับผม เป็นไงบ้างวันนี้พิกัดเท่าไหร่ ได้ปอนด์นะรอบที่แล้วแพ้เข้ามานะเราซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์กี่วันได้ซ้อมมา เราสไตล์ไงฝีมือ ไอ้ฤทธิเดชมันมีอะไรบ้างที่ชกมา
ฝีมือเหมือนกันครับ
แข้งซ้ายถ้าการแข้งซ้ายได้วันนี้โอเคนะเอาแล้วน้ำมัดเช้ามาเกินเท่าไหร่
6ครับ
จุด6ตัวนี้ผ่านฉลุยนะล่าสุดก็คือชกกับเขาไว้และก่อนหน้านั้นไฟเป็นไงบ้าง
ไฟตอนนั้นก็ชกกับ เพชรสมัยครับ
เป็นไงสองไฟนี่แพ้สองแล้วไหม
ชนะสมัย
วันนี้โอเคน้ำหนักนี้ไม่มีปัญหานะคุมไหมคุมกี่โล
ก็ประมาณ3 โล
สบายสบายเป็นคนจังหวัด
โคราชครับผม
ฝากไว้คำเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคช่วงนี้ครับผม